นี่คุณถ่ายอะไรเนี่ย มันไม่ใช่เปล่า คุณต้องเลื่อนซ้ายไปหน่อยนะ คุณต้องเลื่อนซ้ายไปหน่อยนะ อย่างนั้นแหละ คุณเลื่อนซ้ายอย่างนั้น แล้วคุณก็ต้องซูม ไหนซูมสิ นั่นแหละ สมัยเนี้ยของกินอ่ะ มันเยอะนะ ของกินแล้วอ้วนอ่ะ กินกันจังเลยอ่ะ คอเลสเตอรอลสูงๆเนี่ย มันอร่อยนะ อย่างหมูกระทะเนี่ย ตัวดีเลย กินหมูกระทะน่ะ มันไม่ใช่ประเด็นนะ แต่หมูกระทะเนี่ย ถามจริงๆนะ ไม่กลัวเหรอ ไม่กลัวเป็นมะเร็งเหรอ ที่มันดำๆน่ะ เบิ่มๆน่ะ ไม่กลัวกันเหรอ งานวิจัยเขาก็มี กินของปิ้งย่างเยอะๆเนี่ย มันไม่ดีนะ มันทำให้เป็นมะเร็งนะ แล้วสุขภาพคุณก็จะไม่ดีอ่ะ มันไม่ดีเลย มันทำให้คุณจะแบบจะตายน่ะ คุณรู้ไหมน่ะ แล้ว คุณกินทีอ่ะ คุณก็ต้องกินตอนดึกๆ แล้วคุณก็กลับมานอนแล้วคุณก็อ้วน คุณก็จะตัว บิ๊กเบิ้มเหมือนผมเนี่ยแหละ นั่นแหละครับ คุณกินแล้วคุณก็เป็นมะเร็ง งานวิจัยเขาก็มี งานวิจัยเขาบอกว่ามันไม่ดีนะมันไม่ดีสักอย่างเลยนะคุณต้องหยุดเดี๋ยวนี้ คุณต้องหยุดกินแล้วหยุดยุ่งกับมัน แล้วคุณก็ต้องอย่าวอกแวก คุณต้องห้ามตัวเองไว้ คุณต้องห้ามวอกแวก คุณต้องห้าม distract คุณหยุด คุณอย่า distract แล้วคุณก็หยุดนิ่งๆ หยุดใจจ่อแล้ว หยุดแล้วกินคลีน นั่นแหละฮะ ผมไม่ได้จำสคริปต์นี้มานะ ผมไม่ได้อ่านจากที่ไหนมา แล้ว ผมก็ไม่ได้อ่านสคริปต์จริงๆ ผมไม่ได้อ่านสคริปต์เลย ผมไม่ได้คิดเองด้วย ผมก็มาจากผู้พันแซนเชสเนี่ยแหละ เข้าใจเปล่า อย่ากินกันนะ อย่ากินกัน คุณต้องห้ามตัวเองไว้ คุณต้องห้ามวอกแวก คุณต้องห้าม distract คุณหยุดคุณอย่า
บอล
distract คุณก็
กินหมูกระทะกันเปล่า
หยุดนิ่งๆหยุด
ไปดิไป
แล้ว
หมูกระทะ
กินคลีน
ไป
นั่นแหละฮะ ผมไม่ได้จำสคริปต์นี้มานะ ผมไม่ได้